เร็วมันแม่นนะ มันแม่นเลย
ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับควานขัน วันนี้ก็จะพาพี่หนุ่มกลับบ้านนะครับนี่
ประมาณสามกิโลนะครับเดินไปบ้าน
จะ จะพาพี่หนุ่มกลับบ้านนะครับนี่
นะครับก็ไกลพอสมควรนะครับ ก็ต้อง
เดี๋ยวเราต้องรอเก็บบรรยากาศ
โล
ตอนพี่หนุ่มเดินนะครับ
นะครับ
บรรยากาศสวยๆครับผม
ถึงเวลากลับแล้วเดี๋ยวก็ถึงเวลามาอีก
อ๋อ
อะไรนะเกล
บางทีก็ไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ก็อยากไปอยู่ที่บ้านบ้างนะครับอยู่นี่บ้างก็ได้เดิน
ดูครับ
เอา ความสามารถของพี่หนุ่มนะครับ
อ่า
เอา
หนึ่ง สอง ตั้งเลย
หยุด หยุดไป
สาม
หยุด
เออยกโลยกโล
โชว์ตัวหน่อย
โอ้โหนี่ครับพี่หนุ่มของเรานะครับ นานๆได้โชว์ความสามารถที่นะครับเก่ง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 
อันนี้ก็ถือว่า
เอื้อของประแชง
ยังมีบทน่ารักอยู่นะครับอ่า
ตา
ว่างว่างโดะแล้วว่างโดะ
เตะวะตา
ตามเห็นไหม
ตา เตะวะเตะวะเอาตาไม่เตะ
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับก็อยากให้ ให้ดูนะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับก็ โชว์ให้ดูก่อน
เตะ
อ่าดูครับ อีกทีนะครับเอ้า
เอา โอ้ยเลือปูด
โอ้ย และแล้วก็พลาดเหมือนเดิมนะครับ
ชุดเอาชุด
อ่ะถอยมาตั้งหลักก่อนครับตั้งลำก่อน เล็งดูก่อนนะครับมาดูครับต่อไปนะครับยกสองขาขึ้นสูงอึ๊บ สูงอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยเอ้ย
กองเชียร์เยอะครับกองเชียร์เยอะ
โอ้
กองเชียร์เยอะครับกองเชียร์เยอะ
กองเชียร์เยอะนะครับ
เอาห้ามว่องวันนี้
แล้วเราก็จะพาพี่หนุ่มกลับบ้านนะครับ
เอ่อ
แบบมีความสุขนะครับ
โอ้ อะไรแล้วก็มีความสุขทั้งควานและก็พ่อพ่อแม่แม่
เดินทางครับ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็
ครับผม
เสียงเชียร์เป็นร้อยร้อยท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ก็
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ใส่แยง เดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวตอนเดินทางกลับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ใน ของเรานะครับฝากด้วยนะครับ
เดินทางตอนรอ
หรือว่าจะเป็นโครงการ สร้างโรง
ก็ตอนนี้พี่หนุ่มเดินผ่าน ซุ้ม แซมสันแล้วนะครับนี่ผ่านซุ้มพี่แซมสันนะครับ นี่ครับ เดินโยกหัวมาแต่ไกลเลยนะครับ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครครับไม่มีใครเหมือนนะครับ ครับ โอ้ ก็คุณแม่คุณแม่ขึ้นเองเลยครับกับคุณตาเกตนะครับ เดินทางกลับนะครับ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ ครับผมก็ถนนเส้นนี้มอบให้พี่หนุ่มคนเดียวเลยนะครับนี่ โอ้โห ดูครับ เดินมานี่ โคตรหล่อเลยนะครับนี่ถ้าเดินนี่โคตรหล่อเลยจริงๆนะครับนี่ หล่อจริงๆนะครับพี่หนุ่มนี่ ดูครับ ข้างหลังนี่พลายทองดีนะครับข้างหลังนู่นไกลๆ
กินด้วยกันไหมกลัวเจียง
โอ้เอาเลยครับ ตามสบายเลยครับ
มันจะไปถึงบ้านไม่ผิดหลังไหมนี่
ทำไมครับ
กลัวพี่หนุ่มเขาเหนื่อย
ผมไม่เหนื่อยหรอก โอ้ ถนนเส้นนี้มอบให้ พี่หนุ่มคนเดียวเลยครับ เดินโยกหัวนี่เห็นแต่ไกลเลยนะครับนี่ ดูครับ โอ้ โยกหัวแรงมากเลยครับ อือฮึ ภาษาไทยกดหนึ่งครับ ภาษาไทย ก็ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่ผมผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคุณตา ช้างทำไมมีกลิ่นตา
จะตกมัน
ช้างจะตกมันนะ ใช่บ่ โอ้แต่กลิ่นออกแรงมากเลยนะครับ กลิ่นนี่
มัน
คิ้วๆ
อืม
กลิ่นคิ้วๆมากเลยนะครับ เดินตามหลังมานี่กลิ่นคิ้วๆ ควันคันได้กลิ่นเหมือนผมไหม
ครับ
ได้กลิ่นเหมือนผมไหม
ได้อยู่ครับ
กลิ่นคิ้วๆเนาะ
ครับผมกินคิ้วๆมันมันจะออกไม่ออกเลย
<laughs> กลิ่นคิ้วๆนะครับพี่หนุ่มนี่ ก็ ปกติของเขาก่อนจะตกนี่เขาเยี่ยว
อยู่คาบ้อง
เยี่ยวไม่เอาออก
หรือหน่อยอยู่ครับบอก
อืม เยี่ยวไม่เอาออกนะครับ อาจูเขาไม่ออก จากบ้อง เยี่ยวข้างในนะครับ อืม
มองจะแสดงนะคิดแน่ควันเจ้าตัวใส่เกียร์ดีเนาะ
ลองสตุ้ยตันเจ้าก่อนเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้เดินใกล้มาถึง บ้านยี่สิบหลังแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อ๋อดูครับ บรรยากาศบ้านยี่สิบหลังตอนเย็นๆนะครับ สีกำลัง บรรยากาศดีครับกำลังสวยเลย บรรยากาศดีมากเลยครับตอนเย็นๆ พอดีครับผม ก็ตอนนี้พี่หนุ่มได้ถึงบ้านแล้วนะครับ ดู แต่ผมมีผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็พี่หนุ่ม เหมือนจะส่งกลิ่น คล้ายๆกับใกล้จะตกมันนะครับ
อย่าอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลง ต้องจ้างลงก่อนนะครับ คุณแม่บอกว่ากลัวหักนะครับ ขึ้นได้ลงได้นะครับถือว่าเก่งมากนะครับ
<laughs> ก็ มาทุกครั้งนี่จะขาดคนนี้ไม่ได้นะครับนี่คุณตาลุนกับ ควานขันนะครับ สองคนครับ ก็เขาเรียกว่า ต้องช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันเป็นองครักษ์นะครับ เพราะว่าพี่หนุ่มเขาจะกลัว ควานขันกับ คุณตาลุนนะครับ ก็ตอนนี้ได้มาถึงบ้านยี่สิบหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็พลายคำน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูพลายคำน้อย ดูพลายคำน้อยกันครับ นี่ครับ พลายคำน้อยครับ เออไม่เอาพ่อพลาย อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อย โอ้รู้สึกว่าสุขภาพ อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงครับผมพี่พลายคำน้อยนี่ดูครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศบ้านยี่สิบหลังตอนเย็นนะครับ อู้พี่โก้ พี่โก้ทำไมออกแรงเถอะ เราไปดูพี่โก้ก่อน เต็มแก้มเลยนะครับพี่โก้นี่ โอ้ เต็มขมับสองข้างเลยนะครับ ดูครับ ดูพี่โก้ครับโอ้โห เต็มแก้มเลยครับ สองข้างครับอู้ออกแรงครับ ผมไม่ได้มาประมาณสามวันครับ ก็ออกแรงมากเลยนะครับนี่พี่โก้นี่ เออ ปฏิกิริยาช้างตกมันนี่ โอ้โห ทำใส่พี่ดำแล้ว ดูครับอียา นู่นครับองครักษ์ผมครับนู่นพี่โก้ทำใส่เลยครับ ไม่กวนแล้วครับพี่โก้แค่นี้แหละครับไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วครับ ไม่กวนแล้ว ก็ตอนนี้ พี่หนุ่มมาถึงแล้วนะครับ ครับผม ก็วันนี้เอาความหล่อทั้งสามเชือกมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับพรคัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ